สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม DevilPetchChanel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน PC Building Simulator นะครับผม ก็อย่างที่บอกไว้วันนี้ผมจะมาประกอบชุดน้ำนะครับผม ก็เคสยักษ์ๆไปเลยนะครับผม กับ Thermaltake View เก้าสิบเอ็ด ก็วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นคนเดียวด้วย เดี๋ยวพี่ผมจะมาเล่นด้วยนะครับผม ขอเสียงหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs> เกาะเบาะอยู่ข้างหลังนะครับผม อ่าก็คือเดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องของผมก่อนนะครับผม หลังจากเครื่องของผมเสร็จก็จะเครื่องพี่ต่อนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าใครจะสวยกว่ากัน เดี๋ยวให้คนคนดูเลือกนะครับผมว่าใครสวยกว่ากัน โอเค เดี๋ยวเริ่มเลย มา ก็ <laughs> ต้องถอดไอ้พวกนี้ออกกัน โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ เดี๋ยวมีอะไรอีกวะ ไอ้พวกนี้ด้วยอ่ะ จะได้ง่ายๆ โอเค โอเค อย่างแรกติดตั้งเมนบอร์ดก่อนเลย เอาเป็น ผมจะเอาเป็น Rampage วี ไอ แล้วกัน อันนี้นะครับ Rampage วี ไอ Extreme นะครับผม ติดตั้งเข้าไป วันนี้จะประกอบเป็น ซี พี ยู X Series นะครับผมของ Intel โอเค เสร็จปุ๊บ เอา ซี พี ยู เอาเป็นอันนี้แล้วกัน หนึ่งศูนย์เก้าสี่ศูนย์ เอ็กซ์ น่าจะแรงสุดละ ก็เอาออก <coughs> ออก เฮ้ย ติดตั้งเข้าไปครับผม ปิด อ้าว ตรงนี้มันไม่ปิดปะ ต้องปิดเองปะเนี่ย โอเค ต่อไปแรม แรมก็ วันนี้เราเปลี่ยนบ้างดีกว่า เอาเป็น HyperX บ้าง โอเคครับ ได้แล้ว เป็นบัส สามพันหกร้อย นะครับผม สามสิบสองกิก เดี๋ยวใส่สี่ตัวเลย โอเคครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ เอ็ม ทู ต้องมีอยู่แล้ว เอ็ม ทู อยู่ไหนวะ ก็เอาของเดิมนะผม A Data อ๋อ ตรงนี้ โอเค ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ตรงนี้ โอเค ใส่ได้อีกปะ ได้อีก อ่า ตรงนี้ โอเค เอ็ม ทู เสร็จแล้ว ต่อไป power supply โอเค install เข้าไป ต่อไปก็ อะไรเดีย เอ้ย หรือว่าเราจะติดตั้งแรมเอาให้ครบเลย ได้อีกสี่ช่อง เอาให้หมดเลยแล้วกัน โอเคครับผมติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต่อไปเอาเป็น อะไรดีวะ แป๊บนะขอคิดก่อน ฮาร์ดดิสก์ไหมฮาร์ดดิสก์ไม่ต้องหรอกนะเพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันต้องใส่ตรงนี้เดี๋ยวมัน บังความสวยของชุดน้ำนะครับผม ฮาร์ดดิสก์ไม่ต้องใส่เลย ก็ใส่พัดลมเลยแล้วกัน วันนี้เอาพัดลมของ Thermaltake แล้วกัน ตัวนี้ เราประกอบเคส Thermaltake เราก็ต้องใช้พัดลม Thermaltake ถึงจะถูก อ้าว เวรกรรม ไม่ ตรงนี้ไม่ได้วะ เหมือนจะต้องใช้ตัวเล็ก โอเค ตรงนี้พอได้ แล้วตรงนี้เว้นไว้ เฮ้ย เดี๋ยว ผมต้องเอาออกดิ เพราะว่าเดี๋ยวชุดน้ำติดข้างบนนะผม โอเค เอาออกแล้ว เราก็ต้องใส่เป็น ชุดน้ำนะผม เอาเป็น อี เค แล้วกัน เอา อี เค หรือเอา Corsair ดิ Corsair ตรงนี้ได้สี่พัดลมเลยเนี่ย มันก็เต็มพอดี เอา Corsair แล้วกัน อืม จะได้เต็มๆไปเลย โอเค เดี๋ยว ต้องใส่ บล็อก ซี พี ยู ด้วยนะครับผม โอเคครับ ติดตั้ง บล็อกน้ำ ซี พี ยู เข้าไปแล้ว ต่อไปก็ ผมลืมใส่การ์ดจอนี่หว่า แม่งเอ้ย ชอบลืม วันนี้เอาของอะไรดี ASUS แล้วกัน เพราะว่าเราใช้เมนบอร์ด ASUS ติดตั้งเข้าไป เอาสองตัวเลยแล้วกัน โอเค จะจอฟ้าอีกไหมวะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก โอเค การ์ดจอเสร็จแล้ว ก็น่าจะหมดแล้วละ ที่เหลือก็ ชุดน้ำนะครับผม โอเค ถ้าประกอบชุดน้ำมันก็ต้องมี ถังพัก เอา Legendtech แล้วกันนะ ตัวนี้ ยาวดี โอเค ทีนี้ก็ต้องเดินชุดน้ำกันละ อาจจะนานหน่อย โอเค ต่อไปนี้คือช่วงเวลาการเดินชุดน้ำนะผม ซึ่งมันจะนานเดี๋ยว ผมตัดตัดเอาดีกว่า ตัดเป็นช่วงๆครับผม โอเค ไปลุยกันเลย โอเคครับผม ก็เดินชุดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ เหลือ เติมน้ำนะครับผม ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวจะเอาเป็นน้ำสีเขียวแล้วกัน โอเค น่าจะครบแล้วแหละ โอเค มาพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมานะ มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ผมเอาสีเขียวแล้วกัน สวยดี โอเค เติมเข้าไป นี่น้ำวิ่งไปแล้วครับผม รอนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็น้ำก็วิ่งไปหมดแล้วนะครับผม เหลือแค่เปิดเครื่องนะครับผม มาดูความสวยงามกันดีกว่า แต่เดี๋ยว ต้องติดตั้ง บางอย่างที่ผมถอดไปก่อน อันนี้ อยู่ตรงไหนวะ โอเค ผมไม่ใส่แม่งละ มันติดอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ใส่ไม่ได้นะ ก็เอาแค่ข้างหน้าก็พอแล้วนะครับผม ข้างหลังไม่ต้องนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วนะ เดี๋ยววันนึงผมลืม เสียบอันที่ลง Windows นะครับผม โอเค เตรียมตัวผมจะเปิดแล้วนะ นับหนึ่ง สอง สาม เปิดแล้ว โอ้โห ว่าแล้วพัดลมแม่งไฟไม่ติดสองตัว แต่รอบนี้ จอไม่ฟ้านะครับผม รอบนี้เข้าได้ปกติ แต่ว่าไอ้พัดลมสองตัวนี้มันไม่ ติด เพราะอะไรวะ นี่ก็สวยไม่เต็มที่ดิ แม่งเจอแต่ปัญหา ก็ โอ้ไม่ใช่สองตัวดิ ไอ้นี่ด้วย ไอ้สองตัวนี้ ผมทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าวะ พัดลมแม่งไม่ติดนะครับผม ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน เคเบิล โอเคมาผมเสียบสายครบไปแล้ว ลองดูที่รอบนี้มันจะติดหมดไหม โอ้โห รอบนี้ไฟติดหมดแล้วครับผม สวยงาม แต่อันนี้มันไม่มีไฟอยู่แล้วนะ เพราะผมเอามันแบบไม่มีไฟมานะครับผม จะได้ครบสี่ มันจะได้แบบเต็มไปทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมมาติดตั้งไฟก่อน เดี๋ยวผมปิดอันนี้แป๊บ เดี๋ยวผมจะเพิ่มแอปเข้ามา อันนี้ ทรี ดี Mark ด้วย เดี๋ยวมาวัด frame rate ว่ามันได้เท่าไหร่ โอเค หมดแล้วล่ะ restart เลย มา เดี๋ยวมาลองปรับไฟกันดูนะผม RGB ให้หมดเลย อ้าวเดี๋ยวอันนี้สีแดงนี่หว่า โอ้ต้องตั้งเป็น rainbow โอ้โห อย่างสวยอะ่ะ ชุดน้ำนี่ก็อลังการอยู่นะ แต่สรุปก็คือข้างหลังไม่ได้ใส่พัดลมนะ มันติดอะไรไม่รู้ใส่ไม่ได้ โอเคมา ตาผมจบไปแล้วนะครับผม ทีนี้ตาพี่ผมบ้าง มา
โอเค อันนี้ก็เป็นตาผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเราต้องเริ่มยังไงอะ ต้องเปิดเปิดนี่ก่อนเหรอ แล้วมันต้องใส่อะไรก่อน motherboard ใช่ไหม
ใช่
เมนบอร์ดเพชรใช้ของอะไรอะ
เอ่อ Z สี่เก้าศูนย์ไอ
Z สี่เก้าศูนย์พี่ภูมิ
เอ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ Rampage วี ไอ Extreme
พี่ภูใส่ ASUS ว่ะ
ก็ใส่
ไหนนะเพชรใส่อันไหนนะ
Rampage วี ไอ Extreme
เหรอพี่ใช้อันนี้ดีกว่า
เอฟเฟก
สวยดี เห็นมันสวยดีไม่ใช่อะไร อ่ะ แล้วก็ เอาอะไรอะทำอะไรต่อ ซี พี ยู เหรอ
ใช่
ซี พี ยู แล้วดู เอ็ก อี
อันนี้ธรรมดา
อ่ะ แล้วก็ปิดใช่ไหม
ปิดข้างล่าง
เอา อันนี้ไม่เห็นปิดได้เลย อ๋อ มันต้องปิดนี้ก่อนเหรอ
ใช่
แล้วก็นี้ อืม ใส่ซิลิโคนไปเลย จะได้ไม่ลืม
เดี๋ยวลืม
แล้วก็ใช้เป็นใส่แรมใช่ไหม
ใช่
แรมพี่ใช้เป็นอะไรดีวะ นี่เลย
เมื่อกี้เป็นเจ็ด
ใส่ได้สี่ตัวนี่ต้องเปิดนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
ไหนว่ามันใส่ได้เลยอ๋อ นี่อ่ะเรียบร้อยต่อไปก็ การ์ดจอใช่ป่ะ
ใช่จะใส่ เอส เอส ดี เอ็ม ทู
ไหนอะมาใส่ตรงไหนอะ
จะไปเลือก เอ็ม ทู ก่อน
เดี๋ยวใส่ใส่
การ์ดจอถ้าใส่การ์ดจอก่อนน่าจะใส่
อ่า เอส เอส ดี เอ ส ดี อยู่ไหนอะ
Storage
สตองเลท เอ็ม ทู ใช่ไหม
ใส่
อ่า มันมีของของมันมีของอะไรบ้างอะ
มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย มีเยอะ
เอาเป็นของอะ อะไรวะมันยี่ห้ออะไรเนี่ย
A Data
ไอ เอ Data แล้วกันเอาเป็นแบบว่า
สูงสุดอันนี้คือ
สองเทราไบต์ไหนมันใส่ตรงไหน
ก็
ตรงไหนตรงไหนเอาตรงนี้เหรอใส่ได้กี่อันอะสอง
นี่นี่ สองตัว
งั้นใส่ไปเลยสองตัว
เอาให้เต็มทั้งหมด
อืม แล้วไงต่อ แล้วก็ ต่อไปอะไร การ์ดจอ
การ์ดจอ
การ์ดจอพี่อูใส่ ASUS อยู่แล้วนะครับ ASUS มา
เดี๋ยวประกอบเสร็จนะครับผมเดี๋ยวจะมีการ ทรี
แล้วก็
ดี Mark ด้วยนะครับผมว่าใครได้ frame rate เยอะ
อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน ไปเลย
ใส่ได้สามตัว
ใส่แบบ RGB ไป อ๋อลืมเอาออกเว้ย
ลืมเอา ออก
แผงเกลือ
อันนั้นแค่นี้แหละ
อืม
ตั้งไว้แค่
แล้วก็นี่ โอ้ย ทำไมมันใส่ยากจังวะ
ยากมาก
อ่ะ เสร็จแล้วก็อะไรต่ออ่ะ
power
power supply power supply เอาเป็น
กี่วัตต์
พันหกร้อย วัตต์
พันร้อยพอครับ
นี่ใส่ไป
แต่มันอาจจะใส่พัดลม ได้ไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ไปใช้กี่วัตต์อ่ะ
พันห้าร้อย
เหรอ
เล็กลง
นั่นแหละใส่ไปเงี้ยแล้วก็ต้องเอาอันนี้ออกด้วยปะ
ใช่เอาเลย
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ ทั้งหมด
อ๋อเหรอ
ใส่ได้เยอะมาก
แล้วถ้าเอาออกเมื่อกี้ใส่ฮาร์ดดิสก์ตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้ใส่เลย
อ๋อเหรอ
ใช่
งั้นเอาออกเลยแล้วกัน
ไม่งั้นเดี๋ยวมันบังชุดน้ำแล้วมันจะไม่สวย
เอาออกเลยแล้วกันเพราะว่าอันนี้เราเน้นทำชุดน้ำใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่าเสร็จแล้วยังไงต่ออ่ะ พัดต้องพัดลมก่อนไหม
พัดลม
อ่าถอดแล้วแล้วก็ใส่พัดลมใช่ไหม
ใช่เลือก
ตัวนี้ตัวนี้สวยดี อ่า
เมื่อกี้พี่ภูเอาตะแกรงออกนะ
ไม่เป็นไร ค่อยประกอบใหม่ก็ได้ อ่าใส่ไป ใส่ได้กี่ตัว
สี่
เหรอ
ใหญ่สุด
อ่า นี่ ครบแล้ว
ร้อยทีเนี้ยด้านบนอ่ะพี่ภูจะใส่ พี่ภูก็ต้องใส่เป็น
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตัวตัวฝั่งนี้ก่อน
พัดลม
อ่าแล้วข้างล่างมันใส่ไม่ได้เหรอ
ใส่ได้
แล้วถ้าเราใส่ชุดน้ำมันจะใส่ได้ไหม
ชุดนั้นก็น่าจะได้ใส่เป็นพัดลมสามตัว
เหรอ
ของ พี เค
เดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ชุดน้ำก่อนแล้วกันแล้วค่อยไอ้นี่แล้วข้างบนน่ะ
ข้างบนก็
เดี๋ยวลองใส่ชุดน้ำก่อนแล้วกัน
โอเค
แล้วค่อยไอ้นี่ทีหลัง
จัดไป
เออ ไม่ได้ติดเลยนี่ว่า ติดบล็อกน้ำก่อนแล้วกัน บล็อกน้ำ บล็อกน้ำใช้เป็นแบบ RGB ด้วย มียี่ห้ออะไรบ้างอะ
ก็
Corsair เป็นปะ
Corsair ก็มี
เป็น อันนั้นมันของอะไรอันนี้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 
แต่ Corsair มันจะมีของของเค
อ่า นี่แหละสวยๆ
อ่า
แล้วก็ แล้วก็ อันนี้ใช้เป็นของอันนี้แล้วกัน ที่ว่าเท่ดี แล้วมันต้องต่อเริ่มจากอันไหนข้างล่างหรือข้างบนนะ
ก็แล้วแต่เลย
นี่แล้วกันอันนี้เข้า
ไม่ได้ เดี๋ยว
เข้านี้ แล้วไงต่อ อ้าวเถอะอ้าว ทำไมมันเดินแค่ได้แค่สองตัว
กูลืมใส่พัดลมชุดน้ำ
พัดลมชุดน้ำตรงไหน
ไอ้พัดลม custom ไง
เออ งั้น งั้นใส่อย่างงี้แหละ
เว้นไว้
<laughs> แล้วก็เอาต่อ ต่อเลย ต่อเลยแล้วกัน อันนี้ออกนี่ เสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้ว เป็นไง
โอ้โหสายแบบสายแบบยึกยักเลย
ยึกยักยึกยัก
ลืมพัดลม
เออแล้วพัดลมข้างล่าง
ใส่กับพัดลมเคส
ต้อง ต้องถอดออกก่อนใช่ไหม
ใช่
เอ้า
เฮ้ย
โอ้ยไปโชว์ของดีซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรยังไม่ได้เติมน้ำ
เออ ยังไม่ได้เติมน้ำไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พัดลมเคส ใช้เป็นของ Thermaltake แล้วกัน
แต่ว่า
นะครับ
เคสเรา Thermaltake
ใช่ ใช้เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กดิ ตัวใหญ่เลย อันนี้ อ้าว ใส่ไม่ได้
ติด
โอเค งั้นก็ใส่แค่สองตัว จบจบไป เออ แล้วถ้าใส่ตัวเล็กมันติดเหมือนเดิมไหม
ก็ติด
ติดใช่ไหม
ตรงนี้ Corsair Corsair อันนี้
อ่า
Thermaltake อันบนข้างบน อี เค
อ้าว เออว่ะ
เขาเรียกว่าหลากหลายแบรนด์
เออ ไม่เป็นไร เคสตัวเดียวต้องอยู่ด้วยกันได้ เหมือนเป็นครอบครัวนะครับ
โอเคน่าจะ
แล้วก็
หมด
หมดแล้ว
หรือยังเอ่ยเคเบิลลองเช็คดู หมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยง เอ้ย
ทีเนี้ย
ไม่ชอบสีเคเบิลเท่าไหร่วะ ไม่เป็นไร เพราะวันนี้คลิปใส่ชุดน้ำ ต่อไปก็ใส่ เอ่
พี ซี part ใส่ให้หมด
อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใส่น้ำก่อนสิ
เออ
เออ เติมน้ำ น้ำอยู่ไหนอะ
คุณแหลก
อ๋อ
พี่ผมก็ชอบสีเขียวนะฮะ
ใส่เข้าไป
เมื่อกี้ผมก็ใส่สีเขียวแล้วก็น่าจะเหมาะที่สุดแล้วกับการใส่ชุดน้ำสีเขียวเหมาะ
เนี่ย รอวิ่งไป เดี๋ยวรอวิ่งเสร็จนะครับ ตัดไปตอนวิ่งเสร็จเลย โอเคครับ ก็เดินชุดน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวประกอบของกลับเข้าเหมือนเดิมเนาะ
โอเค
PC Part กลับเข้าเหมือนเดิมไป
ไป
นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือนี้ใช่ป่ะ
น่าจะใช่
ใช่ป่ะวะอ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ใส่กลับเข้าไปเพราะเราไม่ได้ใส่มันลงอยู่แล้ว
อันนี้ใส่ใส่ได้ไหมอ่ะใส่ไม่ได้มันติดแล้ว
ใส่ไม่ได้เพราะว่าติดแล้ว
เปิดเครื่องในสาม สอง หนึ่งกดแล้ว อ่ะ ไม่ติด
ไม่เอา
<laughs> กดแล้ว <laughs> เปิดแล้ว แน่ มาแล้ว อ่า นี่โหลดโปรแกรมนี้เข้าไป
เดี๋ยว ไม่เขียวเนี่ย
เออว่ะ ลืม ลืมลงโปรแกรม เอ๊ะ เขาเรียกอะไรอะ ปรับสี
Lightning
เออ เอาใหม่ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดไปตอนลงโปรแกรมเสร็จเลย โอเค ตอนนี้ก็ลงโปรแกรมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเริ่มจากปรับสีก่อนเลย ผมเป็นคนชอบสีเขียว เพราะฉะนั้น
เน้นเขียวนะครับ ติ๊กติ๊ก select all
นี่ไง select all เอาเขียวแบบเขียวนี้ เขียวปีไป กดไป apply ไปแล้ว แล้วไงต่อ ออกไงวะ
พี่ผมเขาเน้นเขียวนะฮะ
โอ้โห
สายเขียวนี่หว่า
บอกเลยว่าแสบตา นี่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 
สาย สายเขียวสายเขียว
ไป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 ปิดไฟโชว์ ปิดไฟโชว์ด้วย
บอกเลยว่าสายเขียว
ปิดไฟโชว์ ปิดไฟตรงไหนวะ
ไฟตรงนี้
นี่ เอ้ยเครื่องนี้
ดูของผมก็
<laughs> นี่
<laughs> อันนี้ก็คือเครื่องผมเครื่องผมเน้น RGB
เพชรได้วัดไอ้นี่ไปยัง
ทรี ดี Mark
เออ
ยังมาเดี๋ยวมา
โอเค เดี๋ยววัด ทรีดี
ทรี ดี Mark
Mark
เครื่องนี้
เริ่มจาก เครื่องเพชรก่อนเลย
อ่า มา
อ่ะ
สาม ดี จอฟ้านี่ฮาเลยนะครับ มา โอเคครับผมของผมได้เฟรมที่ประมาณเอ้ยดูตรงไหนวะ
ดูดูสกอร์รวมก่อนก็ได้
<laughs>
สกอร์รวม
Time Spy ผมได้ สองหมื่นสี่พันเก้าสิบ นะครับ
ว้าว นี่
เฟรมประมาณกราฟิก
การ์ดจอ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
test ตัวแรกได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เฟรมนะครับผม
โอเคร้อยเก้าสิบ
กราฟิกสกอร์ได้ สามหมื่น เลยทีเดียว ซี พี ยู ได้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบสอง ก็ถือว่าใช้ได้ทีนี้ตาพี่ผมครับผม
มา เปลี่ยนเครื่องกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ กดรันแล้วก็เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะ
จัดไป
สาม สอง หนึ่ง ไป โอเค อันนี้ของผมก็เสร็จแล้วนะครับผมได้สกอร์รวมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเจ็ด น้อยของเพชรกว่าเนาะ
อ่า
น้อยกว่า
นิดนึงเอง
นิดนึงไม่เป็นไร
ต่างกันนิดนึงแบบโคตรนิดจริงๆอ่ะ
อ่า มาดูที่กราฟิก สกอร์นะครับผม น่าจะพอๆกันเนาะสาม
เท่ากันเลย
ใช่ไหมเท่ากันเลยไหม
เท่ากันเลย
แล้วก็
แล้วการ์ดจอตัวเดียวกัน
แต่ ซี พี ยู พี่ใช้คนละตัวเนาะ
ใช่
ผู้ใช้เป็น เอ็กซ์ อี มันก็เลยอาจจะแบบว่าหนืดกว่านิดนึงหรือเปล่าวะ
ใช่
ใช่ไหมเพชรใช้เป็นตัวอะไร
เอ่อ X ธรรมดาแต่ว่าเป็น
อ๋อ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบ
นั่นแหละอ่านะครับผมก็
ไล่ไล่ไล่เรียกกัน
ใช่ก็ประมาณนี้
อ่าพี่บูปิดคลิป
นะครับให้พี่ภูปิดคลิปเลยเหรอ
อ่า
ช่องใครอ่ะ <laughs> ช่องใครอ่ะ
อ่า <laughs> อ่ะโอเคก็วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมเดี๋ยวครั้งหน้า เอาอะไรดี
คอนเทนต์คิดไว้แล้วคิดไว้รอเลย
อ่า คิดไปแล้วเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์
เราจะมาเป็นแบบว่า ตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่าในเกมนี้ไม่ใช่มีแค่ shop นี้ shop เดียวบอก
ใช่ครับ
บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ shop นี้ shop เดียว
อยู่เลยครับผม นี่ดู
นะ
ดูซ้ายดูขวาครับผม
ขอดูสีสันนะครับผม
เลือกของใครชนะก็คอมเมนต์ครับผม
หนึ่งหนึ่งซ้าย
หนึ่งซ้ายสองขวา
สองขวาหนึ่งของหนึ่งคือของผมนะครับ ส่วนสองคือ
ของผมครับผม DevilPetchChanel
ครับผม นะครับ ก็ วันนี้ก็หมดพอแค่นี้แหละ
โอเคขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีครับ
สวัสดีครับ